ดูแฟฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> มาแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากรอคอยสามเดือนจ้า เอ่อเฮ็ดเรื่องตั้งแต่กลางเดือนตุลาจ้ะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นไอ้แผงโซล่าเซลล์นะจ๊ะเนาะ แผงโซล่าเซลล์สิบแผงจ้าสิบแผง เดี๋ยวรอให้เพิ่นติดแผงโซล่าเซลล์ข่อยกสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์ที่ประมาณน่าจะสองเมตรเนาะจ้ะ Combien เฉลีลงเฉลี deux mètres
Un mètre soixante-dix, je crois, non?
ฮะ
Un mètre soixante-dix, je crois.
เมตรเจ็ดสิบแฟนว่าประมาณเมตรเจ็ดสิบจ้ะ ประมาณเมตรเจ็ดสิบ ขึ้นตรวจให้เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> ต้องใส่บันไดจ้ะ
Parce que s'il pleut, après, ça
เพราะว่ามันใหญ่เนาะจ้ะ อืม ประมาณเมตรเจ็ดสิบพ่อใหญ่เพิ่นว่าคอยนั้นคอยนั้นว่าสองเมตรพุ่นละพี่น้อง อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์สิบแผงเนาะจ้า ติด เอ่อหลังคาบ้านเนาะ หลังคาเฮือนจ้ะพี่น้อง ราคา ราคาแฟนจ่ายอยู่ที่พร้อมติดอย่างเรียบร้อยนะพี่น้อง เอ่อหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยจ้าหนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันเออหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยูโรนะจ๊ะเนาะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยกับประมาณสี่แสนแปดหมื่นบาทจ้ะ ประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ ตามอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันเนาะ อุปกรณ์เพิ่นสิเตรียมมาพร้อมจ้ะพี่น้อง อุปกรณ์ทุกอย่างบริษัท บริษัทเตรียมมาหมดทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวประมาณอีกประมาณวันสองวัน เดี๋ยวเพิ่นก็ให้ช่างมาติดตั้งจ้าสี่แสนแปดหมื่นกว่าบาทจ้ะพี่น้องสิบแผงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ขั้นตอนขั้นตอนการขออนุญาตติดตั้งก็คือไปขออำเภอจ้ะพี่น้อง จนกว่าเพิ่นสิอนุญาตพุ่นละแต่เพิ่นอนุญาตเฮาจังได้เฮาจังได้ติดตั้งจ้ะไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยเราอยากติดเราก็ติดได้เลยเนาะจ้ะเนาะ C'est bon?
พ่อใหญ่เพิ่นกำลังปิดเนาะจ้ะเนาะย่าน กลัวฝนตก โอเค เว้ยเดี๋ยวบ่เอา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  เว้ยโอเค พ่อใหญ่เพิ่นกำลังปิดจ้ะย่านฝนตกนะจ๊ะเนาะ จะปาแฟวิดีโอ <laughs> ตอนนี้พ่อบ้านก็เอาพลาสติกมาคลุมเรียบร้อยเนาะจ้า
Hein?
ย่านฝนตกจ้ะพี่น้อง คลุมแผงโซลาร์เซลล์ไว้เนาะจ้ะเนาะ กังไอ้เวเนียทวาย เวียง
Hein?
กังเวเนีย
Ben, jeudi.
วันพฤหัสจ้ะวันพฤหัส บริษัทเขาก็จะส่งช่าง มาติดตั้งเนาะจ้ะเนาะ
Jeudi, mais je sais pas s'il pleut ou s'il pleut pas.
อืมแล้วก็ไม่รู้ว่าวันพฤหัสจะมีฝนตกหรือไม่มี อ่าโอเคเนาะค่ะเนาะหนาวจ้ะพี่น้องเจ็ดองศาเดี๋ยวเข่าเฮือนก่อนจ้าบ๊ายบายพี่กัน บ๊ายบาย